RichMan Shop เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%มีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 50,000 คน วิธีเติมง่ายๆไปที่ไลน์และพิมพ์ว่า @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ ใช้แค่ UID Server และชื่อตัวละคร เติมผ่านระบบโอนเงินหรือ Wallet ก็ได้ ใครที่ใช้โปรเติม 2 เท่าในเกมไปหมดแล้ว ก็สามารถมาใช้โปรเติม 2 เท่าผ่าน RichMan Shop ได้ เพราะทาง RichMan Shop มีโปรเติม 2 เท่าจากการเติมครั้งแรกที่แยกกับในเกม และมีโบนัสแถมให้ในการซื้อครั้งต่อไป ซื้อแพ็ค179 บาทในเกมจะได้แค่ 35 แบงค์แต่ถ้าซื้อผ่าน RichMan Shop แพ็ค169 บาทจะได้ถึง 41 แบงค์อยากเติมถูกกว่าแต่ได้มากกว่าต้องมาเติมผ่าน RichMan Shop กลับมาอีกครั้งนะครับกับการตามล่าหาเมลซาร์การ์ดด้วยตั๋วเหลือง 200 ใบ EP ที่แล้วผมก็สุ่มไป 200 ใบนะครับก็ได้ SSR มา 1 ตัวจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราย้อนคลิปไปดูกันครับ SSR มาแล้วนะครับทุกคนขอให้เป็นเมลซาร์การ์ดนะจะเป็นตัวเมลซาร์การ์ดหรือเปล่าออกจากคุกมาเพื่อได้เจอแกนะครับใช่เลยนะครับเมลซาร์การ์ดแน่นอนแบบนี้ใช่ก็บ้าแล้วนะครับทุกคนก็เป็นตัวอย่างพุริพุริพิซันเนอร์นะครับ รอบที่แล้วผมก็สุ่มไป 200 ใบนะครับได้เป็นพุริพุริซันเนอร์มาวันนี้ผมก็จะกลับมาสุ่มอีก 200 ใบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เมลซาร์การ์ดหรือเปล่า ผมก็ต้องบอกก่อนว่าในตั๋วเหลืองเนี่ยมันจะมีโอกาสออกตัวละครคลาส SSR อยู่ที่ 0.5% หมายความว่าถ้าเราสุ่ม100 ใบนะครับมันก็จะออกมาแค่ครึ่งตัว ไม่ใช่แล้วนะครับมันจะออกมาได้ยังไงครึ่งตัว ผมก็เลยมาสุ่มแบบ 200 ใบนะครับโอกาสเฉลี่ยมันจะได้เป็น 1% ก็คือ 1 ตัวนั่นเองโอกาสที่มันจะออกมาเป็นเมลซาร์การ์ดเนี่ยก็ยากมากๆเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับเปิดไป 200 ใบจะได้เมลซาร์การ์ดหรือเปล่าตัวละครในตั๋วเหลืองผมก็มีครบหมดแล้วนะครับขาดแค่เมลซาร์การ์ดตัวเดียว ผมก็จะสุ่มแบบ 10 ใบสลับกัน 1 ใบนะครับก็เทคนิคแบบเดิมเลยผมก็จะสุ่มแบบนี้ทุกคลิป มาเริ่มกันที่ 10 ใบแรกนะครับจะออก SSR หรือเปล่าก็เป็นคลาส R กับคลาส N ทั้งหมดเลยนะครับ SR ไม่มีวี่แววเลย 10 ใบรอบที่ 2 นะครับมี SR ออกมา 1 ตัวฮูฮูอาหารมาแล้วก็เป็นตัวอย่าง Mosquito Girl นะครับตัวนี้ก็ออกยากใช้เล่นเลยแต่ทุกคลิปที่ผมสุ่มมันก็ออกมาให้ผมทุกคลิปเลยนะก็ไม่น่าจะเรียกว่าออกยากแล้วนะครับเพราะว่าเจอกันบ่อยมาก สุ่ม 10 ใบรอบที่ 4 นะครับ SR ออกมาอีก 1 ตัวเป็นตัวอย่าง Hammerhead นะครับตัวนี้ผมก็มีเศษมันเยอะมาก SR มาอีกตัวแล้วครับทำไมต้องทำงานล่ะเฮ้ยผมก็จำคำพูดมันได้นะครับก็เป็นตัวอย่าง Hammerhead มาติดกัน 2 ตัวเลยนะครับยิ่งเกลียดก็ยิ่งเจอครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นสุ่มแบบทีละใบดูบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทีละใบจะได้ SSR บ้างหรือเปล่าเพราะรอบที่แล้วผมสุ่มตัวแดงทีละใบได้ SSR มา 2 ตัวเลยนะครับก็สุ่มทีละใบไปยาวๆเลยนะครับแล้วก็เป็นคลาส N มายาวๆเหมือนกัน มนุษย์กบคลาส N พวกตัวคลาส N นะครับถ้าเราได้ตัวซ้ำเนี่ยเราจะได้เศษมาแค่ 2 ชิ้นส่วนคลาส R ถ้าได้ซ้ำเราก็จะได้เศษ 5 ชิ้นครับยิ่งมีโอกาสได้เยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งได้เศษน้อยลง SR ตัวที่ 4 มาแล้วนะครับเป็นตัวอย่าง Mosquito Girl ก็ได้มาแล้วรอบหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นรอบ 2 แล้ว แล้วก็ตามด้วยคลาส R รัวๆนะครับมันก็ดีกว่าคลาส N นะ พอพูดไม่ทันไรคลาส N มันก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็สุ่มไปทั้งหมด 52 ใบแล้วนะครับ ยังไม่มีวี่แววของคลาส SSR เลย เป็นคลาส R กลุ่มโจรสลัดนะครับ ก็ยังวนอยู่คลาส R แล้วก็คลาส N ST Sian Man ตัวนี้เก่งมากเลยนะครับ เป็นตัวที่ตีธรรมดาแล้วติดบทขยี้ใช้แทนโซนิกนะครับสำหรับคนที่ไม่มีโซนิก เปิดแบบนี้แล้วรู้สึกไม่ค่อยจะมีลุ้นคลาส SSR เท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็คลาส R Tank Top คลาส R มนุษย์ปูครับคลาส N ST Sian Man มาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลย ก็เป็นตัวที่เก่งที่สุดในคลาส N แล้วนะครับ ปาชิโน ตัวนี้ก็เห็นคนบอกว่าแรงอยู่นะครับ Eyelash D-Pad พวกใต้ดินทรงพลัง ลิลลี่นะครับ ตัวนี้ก็ชอบมากนะครับ น่ารักมาก Tank Top Tiger ไอตัวนี้ก็จะ 5 ดาวแล้วนะครับคลาส N มนุษย์ทาก แล้วก็ Eyelash นะครับ ตัวนี้ก็ได้บ่อยเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ได้เศษแค่ 5 ชิ้นนะครับ ซึ่งมันปั้นยากมากนะ พวกคลาส R กับคลาส N เนี่ย มนุษย์ปูคลาส R นะครับ Eyelash มาอีกแล้วนะครับ แล้วก็เผ่าน่านฟ้าไหวพริบ จิกโกกลุ่มพาราไดซ์ เผ่าน่านฟ้าจู่โจมนะครับ แล้วก็มุเมงไรเดอร์ เห็นไหมครับว่าไม่ค่อยเจอนะมุเมงไรเดอร์เนี่ยก็สุ่มยากพอสมควร SR ตัวที่ 5 นะครับ พวกที่อยากมีรูโหว่บนตัวดาน่าเข้ามาได้เลย ก็เป็นตัวอย่างหน่อไม้นะครับ ชื่อสติงเกอร์แต่คนชอบเรียกว่าหน่อไม้นะครับ ผมก็เลยเรียกตาม ปาชิโนคลาส N นะครับ ตอนนี้ผมก็สุ่มไปประมาณ 80 ใบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสุ่มทีละ 10 ใบบ้างดีกว่า กดไป 10 ใบครับ SSR จะออกหรือเปล่า คลาส R นะครับ แล้วก็ SR ครับ ไม่ใช่ SSR ฉันขำไม่ออกหรอกนะ ก็เป็นตัวอย่างสมายแมนนะครับ คนสุ่มก็เริ่มจะขำไม่ออกแล้วเหมือนกัน ใบที่ 100 แล้วนะครับ ยังเป็นคลาส R กับคลาส N อยู่เลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรายังเหลืออีกครึ่งทาง SR ตัวที่ 7 นะครับกำจัดเหล่าฮีโร่ให้หมดสิ้นโลกใบนี้ ก็เป็นตัวอย่างราชาน่านฟ้านะครับ ตัว buff damage bonus ก็ไม่ได้อยากได้เลยนะครับ อยากได้เมลชากาดมากกว่า SR ตัวที่ 8 นะครับ ในอนาคตฉันจะทำลายให้จงได้ไซบอกที่บ้าคลั่งตัวนั้น ก็เป็นตัวอย่างจีนอสนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้เจอเลย ตัวนี้อัตรา drop ก็ค่อนข้างจะออกน้อยเหมือนกันครับ 130 ใบเข้าไปแล้วนะครับ เมลชากาดก็ยังไม่มา ยังเป็น SR อยู่นะครับ ก็เป็นตัวอย่างสมายแมนมาอีกแล้ว รอบนี้รู้สึกว่าจะสุ่มได้แต่ตัวซ้ำทั้งนั้นเลยนะครับ อย่าว่าแต่เมลชากาดเลยนะครับ SSR สักตัวก็ยังไม่มา SR ตัวที่ 10 ฉันต้องการพลังงานมหาศาลเป็นจีนอสอีกแล้วนะครับ ได้ตัวซ้ำอีกแล้ว มันจะออกซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เอาเป็นตัวอื่นบ้าง SR ตัวที่ 11 ครับ ใครกล้าขยับก็ไม่ใช่ตัวซ้ำแล้วนะครับ เป็นตัวอย่างบูไฟแต่ไม่อยากได้นะครับ อยากได้ SSR ไปต่ออีก 10 ใบนะครับ SSR จะมาหรือเปล่า ยังเป็น SR อยู่นะครับ ให้ฉันแบกรับตำนานนี้ก็ไม่เลว เป็นตัวอย่างคอมบุนะครับ สุ่มไป 160 ใบเข้าไปแล้วนะครับ ยังไม่มีวี่แววตัวอะไรจะมาเลยนะ SR ตัวที่ 13 ครับกะโหลกของฉันหนากว่าคนธรรมดา มันมาอีกแล้วนะครับ Hammerhead มันกลัวคนไม่ปั้นหรือไงครับ ผมปั้นไป 4 ดาวแล้วนะ และเศษยังเหลืออีก 200 กว่าชิ้น และตอนนี้ผมก็เหลือตั๋วแค่ 20 ใบนะครับ จะสุ่มครบ 200 แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสุ่มทีละใบบ้างดีกว่านะครับ เพราะว่าตั๋วจะหมดแล้วเผ่าน่านฟ้าไหวพริบคลาส N ก็ยังมารัวๆนะครับ คลาส SR ตัวที่ 14 นะครับ หากไม่อยากอับอายจงกลายเป็นฮีโร่แบบฉันสิ ก็เป็นตัวอย่างสเน็กนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาหลายตัวแล้วเหมือนกัน และก็ยังเป็นตัว SR อยู่นะครับ ตัวที่ 15 เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบนะครับ ก็เป็นตัวอย่าง Golden Ball ตอนนี้ตัว SSR ตัวอะไรก็ได้นะครับ ขอสักตัวเถอะ ขาดทุนย่อยยับมากนะครับ รอบนี้ เหลืออีกแค่ 11 ใบเท่านั้นนะครับ ก็จะครบ 200 แล้ว ตอนแรกผมมีตั๋ว 215 ใบนะครับ คลาส N คลาส R มารัวๆเลยนะครับ มาให้หมด หมดยัง หมดยัง ตั๋วผมเนี่ยหมดหรือยัง นับถอยหลังแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวที่ 8 ทหารพาราไดซ์ตัวที่ 7 เผ่าน่านฟ้าว่องไว ตัวที่ 6 เป็นฟูโนโลนะครับ SSR จะมาหรือเปล่า ตัวที่ 5 Tank Top Tiger จริงๆ มันแทบจะไม่มีหวังแล้วนะครับ แต่ผมยังหวังอยู่นะ 200 ใบขอให้ได้ SSR สักตัวเถอะ ตัวที่ 3 Tank Top Tiger นะครับ ตัวที่ 2 Mountain F ตัวสุดท้าย SSR ตอนนี้ก็ครบ 200 ใบเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสุ่มทิ้งอีก 10 ใบ มันก็มาแล้วนะครับ SSR ที่ผมรอคอยอยู่ออกมาซะสุดท้ายเลยนะ จะเป็นเมลชากาดที่ผมรอคอยอยู่หรือเปล่านะครับ ออกจาก EP ที่แล้วสุ่มไป 200 ใบก็ได้เป็นปุริปุริซันเนอร์นะครับ EP นี้สุ่มอีก 200 ใบก็ยังได้เป็นปุริปุริซันเนอร์อีกนะครับ ผมก็เคยบอกว่าอย่าให้เจ๊แกตามมาหลอกหลอนเซิร์ฟนี้เถอะ เพราะว่าเซิร์ฟเก่าผมเนี่ยสุ่มได้เจ๊แกบ่อยมากนะครับ จนผมต้องแต่งเพลงให้เลยนะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจบด้วยเพลงที่ผมแต่งให้เจ๊แกเลยแล้วกันครับ